Shawty got that super thing, hot in the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำการพูดถึงเกมเนชั่นลีกระหว่างฟินแลนด์พบกับทีมชาติอังกฤษ วันนี้เวลา ห้าทุ่มตรง สถิติ ห้า นัดล่าสุดของฟินแลนด์แพ้ สี่ นัดเสมอแค่นัดเดียว ซึ่งแพ้ให้กับไอร์แลนด์ แพ้อังกฤษ แพ้กรีซ แพ้โปรตุเกส เสมอสกอตแลนด์ ส่วนอังกฤษชนะ สาม แพ้ สอง แพ้ให้กับกรีซและสเปน ส่วนชนะฟินแลนด์ ชนะไอร์แลนด์ ชนะเนเธอร์แลนด์ สถิติพบกันหนึ่งแมตช์ก็เป็นอังกฤษที่ชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ เรามาพูดถึงทีมชาติฟินแลนด์ ไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือโดนแบนใดๆ ฟินแลนด์ในตอนนี้กำลังรั้งบ๊วยของตารางลีกบีกลุ่ม สอง จากผลงานแพ้ สาม นัดรวด แพ้ให้กับกรีซ อังกฤษ และไอร์แลนด์ โดยในเกมที่จะพบกับอังกฤษเป็นครั้งที่สอง พวกเขาก็ควรจะเก็บแต้มให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้ม เพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไป แม้ตอนนี้จะเป็นงานที่ยากมากๆก็ตาม คาดว่านัดนี้ฟินแลนด์จะยังยึดผู้เล่นชุดเดิม ซึ่งนำมาโดยลูคัส ฮาเดสกี้ เป็นผู้รักษาประตูจอมเก๋า กองหลังมีอาตูโฮเคอร์เนน คอยบัญชาการแนวรับ ทางด้านกองกลาง มาติก เปลโตล่ายืนคู่กับรัสมุส ซูเลอร์ ตัวรุกสามตัวก็เป็นโรเบิร์ต ลอส กรีนคามาร่า โทปี้ เคสคิเนน หน้าเป้าไซโยเอล ไซโยเอล โปยานปาโล คอยล่าประตู มาพูดถึงทีมชาติอังกฤษ อังกฤษนั้นพลาดท่าแพ้นัดแรกให้กับกรีซในเกมล่าสุด ทำให้ตอนนี้พวกเขายังคงรั้งอันดับสองของตาราง บี ของกลุ่ม สอง ซึ่งถ้าหากทัพสิงโตคำรามที่จะจบด้วยการเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเหนือทีมอย่างกรีซ พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบุกไปชนะฟินแลนด์ในนัดนี้ให้ได้เท่านั้น เกมนี้ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดกุนซืออย่างริคาร์ลี่น่าจะกลับมาใช้แผนหน้าเป้าตัวเดียวเหมือนเดิม ซึ่งก็แน่นอนว่าแฮร์รี่เคนน่าจะได้กลับมาลงสนามหลังจากเกมที่พบกับกรีซนั้นไม่มีแม้แต่ชื่อบนม้านั่งสำรอง ส่วนผู้รักษาประตูและแผงหลังน่าจะยึดชุดเดิม ทางด้านกองกลางดีแคลน ไรซ์จะเล่นร่วมกับจูดเบลลิงแฮม โดยมี สาม ตัวรุกเป็นบูกาโยซาก้า โคลพาลเมอร์ และแอนโทนี กอร์ดอน เกมนี้ทางด้านของอังกฤษน่าจะต้องเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลพอสมควร ดังนั้นพวกเขาจะพลาดไม่ได้แม้แต่เสมอ และแม้จะเป็นเกมเยือน แต่ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดอังกฤษก็จะชนะฟินแลนด์ไปได้แบบสบายๆ โดยเรื่องของผลสกอร์นั้น ทัพสิงโตคำรามน่าจะทำประตูใส่เจ้าบ้านได้ถึง สาม ลูกด้วยกัน ซึ่งคาดการณ์ว่าอังกฤษจะเป็นฝั่งชนะด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์